สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาผัด เต้าหู้ ผัดเต้าหู้ใส่ หมูสับ กินกัน อันนี้เป็นน้ำมันที่ทอดเต้าหู้นะคะ สามารถที่จะใช้ผัดได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว เราก็ ใส่กระเทียมลงไป เจียวกระเทียมให้หอม จ้า เจียวให้หอม และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะเตรียมผัดนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหมูสามชั้น นี่เราผสม เครื่องไว้แล้ว เป็นหมูสามชั้นที่แยกหนังออกแล้วก็สับ เราใช้หมูสามชั้นจะทำให้หมูนุ่มนะคะ เพราะเขามีชั้นไขมันอยู่ ตอนนี้กระเทียมของเราก็เหลืองแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัด ผัดตัวหมูสับ ให้สุกก่อนนะคะ เนี่ยหมูสามชั้น เขาจะนุ่มเนียนแบบนี้นะคะ หมูสามชั้นทำอะไรก็อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ปรุงเครื่องร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วค่ะเพื่อนๆ ชิมรสกำลังพอดี แล้วเราก็ใส่เต้าหู้ กับพริกสดลงไปจ้า นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน วัตถุดิบทุกอย่าง สุกแล้ว เราก็เพียงแต่คลุกเคล้าให้เข้าเข้าเนื้อนะคะทุกคน นี่ค่ะหน้าตา คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ ด้วยไฟกลางๆนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน และเมื่อวัตถุดิบของเราเข้าเนื้อกันดีแล้ว เราก็เติมด้วยใบตั้งโอ๋ค่ะ นี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ หอมมากทุกคน หอมมาก หอมมาก เราจะบอกว่า เมนูนี้ เอาไปกินกับข้าวต้มกุ้ยก็อร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าถูกใจ แล้วก็ เอาไปทำตามได้นะคะสำหรับเมนูนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ น่ากินไหม?